สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ วันนี้นำเสนอผ้าคลุมรถของ Bmw ห้าสามศูนย์ อี นะครับ ตัวเนื้อผ้าเราเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ สามารถดึงได้นะครับ เนื้อเหนียวทน อายุการใช้งานนานนะครับ กันน้ำนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้เราขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าจะส่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะโอนมาก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ กำลังมองหาผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทนนะครับ แนะนำเป็นผ้าตัวนี้นะครับ ผ้าตัวนี้เหนียวทนกว่าผ้าที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ